อย่าใช้ชีวิตแบบไร้จุดหมาย สำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ และใครก็ตามที่เป็นคนที่ทำงานอยู่ ผมอยากให้คุณลองนึกภาพตามนะครับว่าการที่คุณตื่นเช้าไปทำงาน คุณทำงานไปวันๆ โดยที่คุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำไปจนถึงเมื่อไหร่ คุณมีเป้าหมายที่อยากจะประสบความสำเร็จ คุณอยากรวย อยากมีบ้าน มีรถ มีชีวิตที่ดีขึ้น แต่คุณก็ได้แต่ทำใจครับ เพราะสิ่งเหล่านั้นก็เป็นได้เพียงแค่ความฝันเท่านั้น แต่คุณรู้ไหมครับว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จนั้น เขาทำยังไงถึงแตกต่างจากคนอื่น และอันที่จริงแล้ว คุณเองก็สามารถเป็นแบบพวกเขาได้นะ เพียงแค่คุณเริ่มจากไม่กี่อย่าง คุณคิดว่าชีวิตที่มีอยู่เพื่อรอแค่ให้เงินเดือนออก ชีวิตที่จะดีขึ้นก็มีเพียงแค่ถูกหวยเท่านั้น ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณยังคิดแบบนี้อยู่แล้วก็ คุณไม่มีวันรวยหรอกครับ ผมบอกเลยนะครับว่าชีวิตของคุณจะพิเศษมากกว่าคนอื่น และคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ ถ้าเกิดว่าคุณทำตามสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้ ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าใครได้ฟังแล้วเข้าใจสิ่งที่ผมพูดจริงๆ และนำไปปรับใช้ ชีวิตของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ เพราะสิ่งที่ผมกำลังจะพูดนั้นล้วนเป็นประสบการณ์ตรงจากตัวของผมเอง และผมเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนอย่างแน่นอนครับ หลายคนครับมักจะเข้าใจนะครับว่าการที่เราอยากจะมั่งคั่ง อยากจะรวย อยากจะมีเงินนั้น คงจะต้องมาจากการออมเท่านั้น อันที่จริงแล้วมันก็ถูกนะครับ ตั้งแต่เด็กเล็กจนโตเนี่ยเรามักจะถูกสอนมาว่าให้ประหยัดขยันอดออมอดทน ถูกไหมล่ะครับ ถึงจะรวยถึงจะมีตังค์ไปซื้อสิ่งที่เราต้องการได้ แต่อันที่จริงแล้วการประหยัดมันเป็นสิ่งที่ดีแหละนะครับ แต่อันที่จริงชีวิตจริงนั้นมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับ อันที่จริงแล้วการประหยัดมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพียงแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรวย การออมไม่ใช่คำตอบครับ ไม่มีใครรวยจากการออมเพียงอย่างเดียวหรอกครับ เพราะฉะนั้นการออมอาจจะไม่ใช่คำตอบครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรวย คืออย่างนี้ครับ ในสมัยตอนที่ผมเรียนเนี่ยครับ ผมได้เงินไปโรงเรียนสัปดาห์ละห้าร้อยบาท ซึ่งตัวผมเนี่ยก็มีเป้าหมายอยากจะได้ของอย่างหนึ่ง ซึ่งมันมีราคาค่อนข้างสูงมาก ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ ที่อยากจะหาเงินเพิ่ม ผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ก็เลยทำการอดข้าวนะครับ โดยที่ว่าผมได้เงินไปโรงเรียนสัปดาห์ละห้าร้อยเนี่ย ผมตัดค่าใช้จ่ายเรื่องของการเดินทางอ่ะ ผมเหลือเก็บทั้งสิ้นสี่ร้อยบาท แต่ผมไม่กินข้าวเลย เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าทั้งเดือนเนี่ย ถ้าผมไม่กินข้าว ผมจะได้ประมาณเดือนละ หนึ่งพันหกร้อย บาท ผมไม่กินข้าวเที่ยงที่โรงเรียนทั้งเดือนเลยนะครับ แต่ว่าผมกลับบ้านมากินข้าวที่บ้านตอนเย็นแทน ถ้าเกิดว่าเรามองแบบผิวเผินแล้วเนี่ย มันดูเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจใช่ไหมล่ะครับ กับการที่เรามีความประหยัดอดทนอดกลั้น เพื่อออมเงินมาซื้อสิ่งที่เราอยากได้ แต่ถ้าเกิดเรามามองในมุมกลับกันนะครับ ผมมองว่านี่มันเป็นวิธีคิดที่ ล้มเหลวมากเลยนะครับ เพราะว่าแทนที่ว่าถ้าเกิดว่าผมอยากหาเงินอ่ะ ผมอยากได้เงินมาเพื่อซื้อของที่ผมต้องการ ที่ผมอยากได้ คุณคิดว่ามันใช่เรื่องเหรอครับ ที่ผมจะต้องลดคุณภาพชีวิตของผม เพื่อมาซื้อหรือว่ามาผ่อนของต่างๆ โดยที่ผมก็ต้องประหยัดลง ต้องกินข้าวน้อยลง จะต้องมีความสุขน้อยลง ทั้งที่ปกติอาจจะมีน้อยอยู่แล้วก็ได้นะครับ แต่คุณคิดดูนะครับว่าการที่เราอยากจะหาเงินเพิ่ม แต่ต้องแลกมากับการที่เราต้องลดคุณภาพชีวิตของเรานะครับ ผมอยากให้คุณลองคิดกลับกันนะครับว่าถ้าเกิดว่า ผมเนี่ยแทนที่จะอดข้าว แต่ผมเนี่ยกลับทำงานหาเงินมาได้เพิ่มแทน อาจจะเริ่มเป็นฟรีแลนซ์รับจ้างตัดต่อคลิปวิดีโอ หรืออาจจะทำงานพาร์ทไทม์ก็ได้ แบบนี้มันจะไม่ดีกว่าหรอครับ เพราะว่าไม่นานเนี่ยผมก็จะได้ทั้งเงินและคุณภาพชีวิตที่จะดีขึ้นในอนาคตถูกไหมล่ะครับ เพราะฉะนั้นครับหลังจากที่ผมคิดได้แล้วเนี่ยว่าแทนที่ว่าเราเนี่ยจะอดข้าวนะครับเพื่อหาเงินมาซื้อของที่เราต้องการทำไมเราไม่ลองหาวิธีหาเงินมาได้เพิ่มถูกไหมล่ะครับถ้าเกิดว่าผมอดข้าวทุกสัปดาห์เนี่ยเดือนหนึ่งได้อย่างมากแค่ หนึ่งพันหกร้อย ถูกไหมผมไม่มีทางที่จะหาเงินได้มากกว่านี้แล้วเพราะ limit สูงสุดมันคือ หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อเดือนจากการอดข้าวเพราะฉะนั้นผมก็เลยลองเปลี่ยนวิธีคิดครับโดยการที่ผมรู้ว่าตอนนั้นน่ะตัวผมเองมีความสามารถในด้านของการตัดต่อวิดีโอที่ทำส่งงานอาจารย์ที่โรงเรียนอยู่ผมก็เลยเริ่มรับงานตัดต่อครับโดยการเป็นฟรีแลนซ์รับจ้างตัดต่อรูปภาพตัดต่อคลิปวิดีโอต่างๆและผมใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณปีกว่าๆนะครับกว่าที่จะได้มีรายได้มั่นคง ในขณะที่ผมกำลังเรียนอยู่ ผมสามารถหาเงินมาซื้อสิ่งต่างๆที่ผมต้องการได้ชีวิตของผมเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงเลยผมเนี่ยเริ่มจากการที่ว่าผมสร้างเพจของผมเองซึ่งตอนแรกอ่ะมันก็ไม่มีคนหรอกนะครับแต่ผมใช้เวลาปั้นเพจปีกว่าๆเลยกว่าจะมีรายได้แบบคงที่จะถามว่า ผมจะทำยังไงให้มีคนมาใช้บริการผมเยอะขึ้นลูกค้าก็ไม่มีคู่แข่งก็เยอะจะทำยังไงให้มีคนมาสนใจเพจของผมผมก็เลยเอาผลงานต่างๆของผมเนี่ยเอาคลิปที่เคยตัดต่อส่งงานอาจารย์อะมาเป็นผลงานไปเป็น portfolio นะครับเพื่อให้ลูกค้าได้สามารถเข้ามาดูผลงานของเราได้แล้วเราก็ส่งผลงานต่างๆไปตามกลุ่ม เมื่อลูกค้าเริ่มเห็นผลงานของเราแล้วเข้ามาดูนะครับลูกค้าก็สามารถตัดสินใจนะครับที่จะสามารถจ้างงานผมได้และนี่เมื่อผมได้งานจากลูกค้าคนแรกแล้ว คนที่สองคนที่สามก็ตามมาเรื่อยๆครับเห็นไหมครับว่าในช่วงเริ่มต้นของการทำอะไรก็ตามนะครับมันอาจจะไม่ได้ง่ายมันอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปนะครับแต่ว่าขอเพียงแค่เราพยายามครับแล้วก็ไม่อยู่เฉยไม่อยู่นิ่งพยายามหาโอกาสให้กับตัวเองอยู่เรื่อยๆไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองไม่หยุดที่จะสร้างฐานรายได้เสริมของเรานะครับและสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะได้ผลตอบแทนกลับมาอย่างคุ้มค่าและภาคภูมิใจนั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับเป็นจากที่ฟังผมพูดไปนะครับ ยังดีนะครับที่ตอนนั้นผมยังเรียนอยู่แต่คิดดูแล้วครับถ้าเกิดว่าโตขึ้น มันจะต้องมีเรื่องของความยากที่มากขึ้นเพราะว่างานของเราอ่ะมันโตขึ้นงานก็ต้องหนักขึ้นอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าคุณเป็นพนักงานคุณเป็นข้าราชการนะครับเงินเดือนคุณอาจจะ สองหมื่นห้าพัน คุณอาจจะอยากได้รถสักคันหนึ่งนะครับคุณก็เลยไปผ่อน ก็ตกเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน เงินเดือนของคุณก็จะเหลือเพียงแค่หมื่นเดียวถูกไหมล่ะครับเพราะหักค่ารถไปแล้ว คุณก็จะเริ่มเก็บเงินยากละ เพราะเงินของคุณอะเหลือแค่หมื่นหนึ่งต่อเดือน ไหนจะค่าใช้จ่ายอื่นๆอีก แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะมีเงินเก็บมากขึ้นกว่าเดิม คุณก็อาจจะใช้วิธีประหยัดคอร์สเหมือนที่ผมทำในตอนแรก เหมือนที่เราถูกพร่ำสอนกันมาว่าก็คือวิธีการอดออม การประหยัด ลดต้นทุนต่างๆ ลดค่าใช้จ่ายในชีวิต ทีนี้ผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ว่ามันจะดีกว่านี้ไหม ถ้าเกิดว่าคุณสามารถหารายได้เสริมมากขึ้น คุณอาจจะทำงานพิเศษเพิ่ม คุณอาจจะทำงานออนไลน์ หรืออาจจะทำงานอะไรก็ตามแต่นะครับ ซึ่งผมเนี่ยกว่าจะสามารถปั้นรายได้ของผมเนี่ยจากงานเสริมอ่ะให้รายได้เนี่ยมันคงที่เนี่ยก็ใช้เวลาสักปีกว่านะครับ เพราะว่าเผลอๆเนี่ยรายได้เสริมของคุณเนี่ยจะเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ คุณมีโอกาสที่จะต่อยอดได้ มันดีกว่าการที่คุณรอเงินเดือนออกแบบเดิม ดีกว่าการที่คุณรอเงินเดือนขึ้นในทุกๆปี และกว่าเงินเดือนคุณจะขึ้นในแต่ละปีอ่ะมันใช่ว่าจะขึ้นเยอะถูกไหมล่ะครับ และแน่นอนครับมันดีกว่าการที่คุณหวังว่าทางเดียวที่ชีวิตของคุณจะดีขึ้นได้ก็มีเพียงแค่ถูกหวยอยู่แล้ว เห็นไหมล่ะครับว่าเพียงแค่เราเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนมุมมองเป็นอีกแบบนึงเนี่ยมันก็ช่วยเราได้เยอะเลยใช่ไหมล่ะครับ คุณไม่ต้องไปอดข้าวอดน้ำใช้ชีวิตให้มันลำบากขึ้น ทำให้มีความสุขน้อยลง แต่กลับกันคุณหาเงินพิเศษได้เพิ่มเอง คุณจะมีทั้งรายได้เสริมและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นที่จะตามมา และผมก็หวังว่าประสบการณ์ของผมเหล่านี้จะเป็นประโยชน์และสามารถปรับใช้กับทุกคนได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานเงินเดือน จะเป็นข้าราชการ จะเป็นนักธุรกิจ จะเป็นนักเรียนหรือนักศึกษาก็ตาม นี่เป็นเพียงแค่เรื่องแรกนะครับ ที่เราควรจะต้องปรับปรุงเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น และเพื่อตัวตนที่คุณจะภูมิใจ และอนาคตที่จะประสบความสำเร็จ เพียงแค่คุณเริ่มต้นจากการปรับความคิดเพียงแค่นี้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณยอมเหนื่อยแบบฉลาดในวันนี้ เพื่อชีวิตที่ดีในวันข้างหน้า คุณจะไปได้ไกลกว่าคนอื่นแน่นอน สวัสดีครับ